ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo วันนี้ผมมากับ crossover สุดยอดแห่งความแข็งแกร่งนะฮะ ขวามือผมเป็น วี สี่สิบ นะครับที่ราคาสุดเร้าใจมากๆนะฮะรถดีราคาสุดคุ้มค่า ส่วนซ้ายมือผมนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับที่สุดยอดสมรรถนะ สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้นเอง สอง รุ่น สอง สไตล์ crossover ที่มากับความแข็งแกร่งบึกบึนนะครับ เหมือนกับ โลโก้ของ Volvo นะครับ ซึ่งเหมือนกับเอ่อเหมือนกับโล่ที่ป้องกันภัยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเขาเรียก mass iron นะฮะเคมีแห่งเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเองเรื่องความปลอดภัยต้องยกให้เขานะครับ Volvo จากสวีเดน ผมจะพาไปดูทีละคัน มาดูคันสีน้ำตาลขวามือผมก่อน คันนี้เป็นรถมือเดียวนะฮะ ดูจากด้านหน้านะฮะกระจังหน้าแข็งแกร่งบึกบึนนะครับรถมือเดียวนะป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับสำหรับ Volvo วี สี่สิบ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ ได้ยนต์โฉมก่อนว่าเครื่องยนต์ของ Volvo คันนี้นะฮะที่เป็น รถแวนนะครับเป็น crossover ห้า ประตูแฮชแบ็กคันนี้นะครับสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับนะ เปิดอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นะเมื่อกี้ไปเปิดด้านขวามือเพราะส่วนใหญ่ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าก็จะอยู่ขวามือแต่ Volvo นะครับ คันนี้ วี สี่สิบ เขาอยู่ด้านซ้ายมืออ่ะที่เปิดโอเคอยู่มุมด้านซ้าย นะครับห้องเครื่องยนต์สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดูน็อตฝากระโปรงครับน้องจ๋ามดูใกล้ๆโลกนะคันนี้ฝากระโปรงฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับไม่เคยขันบ่งบอกว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนมาทางด้านหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวน้องเกดจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าเครื่องยนต์ Volvo คันนี้นะครับซึ่งเป็นนะขออนุญาตเอาสเปคนิดนึงขออนุญาตอ่านโพยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผิดพลาดมานะเดี๋ยวลูกค้าว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับเพราะรถหลายคันแล้วก็จะจำข้อมูลไม่ได้แม่นทั้งหมดนะครับแต่ว่าข้อมูลที่เราหามาโดยเฉพาะในเรื่องของ สมรรถนะของเขาบอดี้โครงสร้างตัวถังภายนอกภายในนี่คือสิ่งสำคัญที่ลูกค้าซื้อรถไปจะได้รถคันที่ดีนะคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทให้ฟังแล้วนะครับเสียงเครื่องเงียบเสียงเครื่องเงียบแล้วก็นิ่ม นะครับเงียบแล้วก็นิ่มมากแอร์ทุกอย่างสมบูรณ์แน่นอนนะฮะเห็นแล้วว่าเครื่องยนต์สวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนอ่ะโอเคดับเครื่องได้เลยครับเจ็ดครับอ่ะน้องจ๋ามาทางนี้ลูกอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านในสำหรับ ด้านในนะครับด้านในรุ่นนี้เป็นเบาะหนังแท้ สีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับคอนโซลหน้าออกสีน้ำตาลนะฮะเหมือนกับสี pink gold นะออกชมพูนิดนึงนะสวยงามมาก Airbag เอ บี เอส อุปกรณ์ต่างๆสำหรับ Volvo นะขึ้นชื่ออยู่แล้วทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo สองแสนเจ็ดพัน กิโลนี่คือเลขไมล์ของเขานะครับพวงมาลัยนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะฮะหัวเกียร์นะหัวเกียร์ก็ยังใหม่นะครับแผงด้านหน้าแผงแดชบอร์ดช่องแอร์เนี่ยไม่มีตำหนิไม่มีอ่า ไม่มีอะไรที่ต้องซ่อมนะครับมีตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะน้องจ๋าดูตรงนี้ลูกนะ ลายนะฮะลายเบาะตรงนี้มีลายแตกลายงานนิดนึงนะครับด้านขวาไม่มีมีด้านซ้ายนะครับตรงนี้มีแตกลายงานนิดนึงที่วางแก้วอุปกรณ์ต่างๆนะช่องพวกนี้ไม่มีตำหนิใดๆนะครับเบาะหนังสวยงามผ้าหลังคาไม่มีตำหนิครับผู้ชมครับนะไม่มีตำหนิอ่ะน้องจ๋ามาดูประตูหลังหน่อยนะฮะมาดูประตูหลังหน่อยนะฮะด้านหลังเรียบร้อยสวยงามมากนะฮะด้านหลังแทบมีคนนั่งเลยเพราะเจ้าของมือเดียวขับใช้เองด้วยนะครับแต่ว่าพื้นที่ด้านหลังตัวนี้อาจจะดู slope มาด้านหลังนะฮะอาจจะชิด ชิดเบาะนิดนึงนะฮะแต่ผมเองสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับนั่งพื้นที่ headroom นะฮะยังเหลือพื้นที่นะครับแต่ด้านหลังลาดมาเพื่อหลักอากาศพลศาสตร์ในเรื่องของการต้านลมนะฮะเพราะฉะนั้นเองความสวยเขาก็อยู่ที่ลาดมาด้านหลังนะครับสไตล์รถแฮชแบ็กนั่นเองนะฮะเบาะสวยงามมากนะครับอ่ะ มาดูด้านหลังต่อครับท่านผู้ชมครับแฮชแบ็กห้าประตูนะครับท่านก็จะเห็นแล้วว่านะฮะด้านหลังลาดมานะครับ Volvo วี สี่สิบ นะโลโก้อยู่ด้านหลังนะฮะเปิดฝาท้ายนะเป็นรุ่น ที ห้า นะครับ ที ห้า เปิดด้านหลังนะครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านหลังไม่เคยใช้นะครับไม่เคยใช้ยางยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ เรียบร้อยสวยงามลงตัวนะครับน็อตฝากระโปรงด้านหลังก็ไม่เคยขยับเช่นกันครับน้องจ๋ามาดูใกล้ๆลูกเห็นไหมนี่ไม่เคยขยับนี่ผมบอกว่าคันนี้หน้าหลังเดิมๆจากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะคันนี้นะสามารถใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ Volvo นะครับ เอ่อ Flexi Fuel นะฮะ Flexi Fuel นะครับ Flexi Fuel นะฮะใช้ อี ยี่สิบ ได้นะครับเพราะฉะนั้นเองบางทีรถยุโรปเองนะครับใช้น้ำมันที่ เขาเรียกอะไรไม่มีเอทานอลนะครับไม่มี อี ยี่สิบ อี สิบ อย่างเงี้ยไม่ได้ก็จะทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาได้นะครับสำหรับหัวฉีดหรือท่อยางต่างๆนะแต่คันนี้ใช้ อี ยี่สิบ ได้นะครับเพราะฉะนั้น อี สิบ อี ยี่สิบ ใช้ได้สบายสำหรับ Volvo วี สี่สิบ คันนี้อ่ะ สรุปก่อนทีนี้รถใหม่นะครับ วี สี่สิบ รถใหม่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท top speed รุ่นนี้ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้เร็วเลยทีเดียวนะฮะ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อย นิวตันเมตรนะสีน้ำตาลทรายทองคันนี้นะฮะศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า วินาที บริโภคน้ำมัน สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร คันเล็กๆก็จะประหยัดน้ำมันหน่อย รถใหม่ล้านเก้านะครับล้านเก้ากว่า วันนี้ราคาพิเศษนะฮะเหลืออยู่แค่ สามแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่น มีทอนรถเช็คเรียบร้อยสมบูรณ์ของเหลวทุกอย่างอุปกรณ์แท่นคงแท่นเครื่องนิ่งเงียบแน่นอน สามห้าเก้า สนใจเป็นเจ้าของมาดูกันได้มาอีกคันหนึ่งฮะต่อด้วยคัน Volvo ซี สี่สิบ คันนี้ต้องบอกว่าขวัญใจสายแรงเลยนะครับสายอชอบความแรงสำหรับ นวัตกรรมการการขับเคลื่อนด้วย ไฟฟ้านะครับมอเตอร์คู่ สี่ร้อยแปด แรงม้าสำหรับ Volvo ซี สี่สิบ น้องเกดเปิดฝากระโปรงให้หน่อย นะคันนี้ ซี สี่สิบ นะครับนะรถปี สองพัน ยี่สิบสาม สิบ เมษายน สองพันหกสิบหก นะครับรถก็อยู่ หกแปดนะสองปีเองสองปีกว่าๆเองนะครับสี่ร้อยแปดแรงม้านะครับสำหรับคันนี้แรงสะใจเลยนะ ชอบชอบโลโก้ Volvo นะฮะที่ผมบอกว่าทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo นั่นเองนะฮะ ขออนุญาตนะของด้านหน้าที่มีทั้งเก็บของไม่มีเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งเท่าไหร่เจ็ด สี่ร้อยยี่สิบใช่ไหม อ่าฮะถ้าจะผิดสี่ร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับอ่ะขอสเปคก่อนนะครับคันนี้ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด วินาที สี่จุดเจ็ด วินาทีก็น้องๆซุปเปอร์คาร์ดีๆนั่นเองนะฮะศูนย์ถึงร้อย สี่จุดเจ็ด เองนะครับ top speed หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต่ความจริงผมว่าน่าจะสูงกว่านี้นะเพราะขนาด เอส ศูนย์ ห้า วันนั้นไปลองได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแต่ว่านี่คือบททดสอบที่ทำมาเพราะผมมองว่าเครื่องยนต์สี่ร้อยแปดแรงม้าหกร้อยหกสิบนิวตันเมตรคันนี้ผมว่า top speed น่าจะไปได้ไกลมากกว่านั้นนะครับแบตเตอรี่เจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์วิ่งไกลนะครับสี่ร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะชาร์จหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะ onboard charger ชาร์จได้เร็วชาร์จได้แรงเพราะฉะนั้นเองหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่แค่เจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์เพราะนั้นชาร์จอยู่ประมาณสิบกว่านาที สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า onboard แรงขนาดนี้นะครับนะ รถใหม่นะครับสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นวันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพูดง่ายล้านสองมีทอนประหยัดไปเท่าไหร่ฮะรถใหม่สองล้านเจ็ดนะครับประหยัดไปล้านห้ากว่าๆอ่ะก่อนที่จะ ปิดดูภายในก่อนนิดนึงนะครับดูภายในก่อนนิดนึงภายในคันนี้ชอบมากนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นการปรับโฉมของ Volvo นะครับเปลี่ยนลุคเปลี่ยนแนวให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นดูที่หัวเกียร์นะฮะหัวเกียร์เท่มากเลยนะครับหัวเกียร์เท่มากที่วางแก้วที่ เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะฮะถือว่า ออกแบบมาให้นะฮะเป็น มินิมอลดีนะครับเบาะเป็นเบาะผ้ากึ่งเบาะหนังนะครับเบาะผ้ากึ่งเบาะหนังนะฮะรถใหม่อยู่ประมาณไม่ถึงสามล้านชอบที่ลายไม้ลายไม้ตัวนี้นะ texture เขานะครับ texture เขาสวยนะฮะรวมไปถึงคอนโซลหน้ารวมไปถึงแผงประตูด้วยนะ น้องจ๋าดูแผงประตูด้านข้างได้ลูกเนี่ยข้างโน้นเห็นไหม texture ลายไม้เขาเนี่ยสวยมากนะครับทำดูมีเอกลักษณ์นะแล้วก็เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับเครื่องเสียงลำโพงที่แผงประตูนะน้องจ๋านะเป็น Harman Kardon ให้มาดีเลยนะฮะสำหรับเครื่องเสียงนะจอแผงแดชบอร์ดต่างๆนี่สวยงามมากนะฮะและที่สำคัญคือคันนี้เลขไมล์น้อยครับผู้ชมครับเลขไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลอ่ะเพิ่มเติมนะคันนี้หลังคาเป็นหลังคาแก้ว เป็นหลังคาแก้วนะครับนะเพราะนั้นเองเรื่องความหรูหรานี่บอกเลยว่ารถยุโรปเนี่ยวอลโว่นะฮะก็ไม่แพ้ยี่ห้ออื่นเช่นกันนะครับสำหรับความหรูหรา ด้านหลังนะครับผมว่ากว้างขวางนะกว้างขวาง นะครับ เหมือนกันครับรถแฮชแบ็กนะครับหลังคาหลังลาดลงมานะครับ crossover เพื่อ เพื่อความสวยงามแต่ถามว่าผมเองสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะฮะพื้นที่ headroom ยังเหลือนะครับแต่ด้านหลังก็จะลาดลงมาคล้ายๆกันนะฮะด้วย crossover ด้วย รถที่เป็นแฮชแบ็กก็สไตล์อย่างเงี้ยนะครับเพื่อความสวยงามมาดูด้านหลังต่อครับคุณผู้ชมครับด้านหลังคันนี้นะฮะ ด้านหลังคันนี้ ดูความทันสมัย ซี สี่สิบ Volvo ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะฮะลงตัวทุกกระเบียดนิ้วต้องเรียนอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นะครับด้านหลังกว้างนะครับกว้างขวางนะครับใส่ของใส่อะไรจุใจเบาะสามารถพับลงได้สำหรับ crossover นะฮะหรือ hatchback Volvo ซี สี่สิบ คันนี้ปิดท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะฮะปิดด้านหน้าดีกว่าสองคันพร้อมกันสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ Volvo Crossover นะฮะ เอส ยู วี อ่า Sub Compact นะครับ Compact เอส ยู วี นะครับ ที่มาพร้อมกับสมรรถนะและความปลอดภัยนะครับคันนั้นสองร้อยกว่าแรงม้านะครับส่วนคันนี้สี่ร้อยแปดแรงม้าเรื่องความแรงเรื่องความ สะใจในการขับขี่บอกเลยว่าน้องๆรถซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะครับสองคันนะครับคันขวามือผมนะฮะราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วี สี่สิบ Crossover Volvo ซ้ายมือผมนะฮะหัวใจไฟฟ้านะครับสี่ร้อยแปดแรงม้าศูนย์ถึงหนึ่งร้อย สี่จุดเจ็ด วินาที หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทล้านสองมีทอนรถใหม่สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทประหยัดไปมากกว่าครึ่งสองปี สี่หมื่น กิโลขอบพระคุณนะครับที่ติดตามสนใจรถ crossover สมรรถนะสูงอย่างนี้โทรมาคุยกับ ทีมงานเราได้เลยนะครับผู้จัดการศักดาให้บริการทุกๆวันติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะฮะเบอร์นี้ add ไลน์มาคุยกันก่อนอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมสำเนาทะเบียนรถมือเดียวทั้งสองคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ add ไลน์มาคุยผู้จัดการศักดาได้หรือมาดูตัวจริงมาลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีมีรถเก่ามีรถมือสองอยากจะ trade อยากจะแลกก็ได้นะครับอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยเราสามารถส่งให้ดูถึงที่บ้านได้นะครับแต่คุยราคาคุยสภาพให้ชัดเจนก่อนมีรถแลกรถ เปลี่ยนขับ มีทีมงานนะครับไปดูถึงที่หน้าบ้านท่านมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บันไดบ้านนะครับเพราะเองอยากได้มือสองทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับบริการทั่วไทยนะครับและรับประกันความพอใจส่งรถให้ถึงบ้านนะครับฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับเวลามีรถเข้าใหม่ที่น่าสนใจแบบนี้ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ฟังดูในทุกๆวันนะครับขอบพระคุณที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ